สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องยีราฟกันนะคะ สัตว์บกที่สูงที่สุดในโลกเลย จากเอกสารเปิดโลกยีราฟที่เราได้มาเนี่ยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะดึงเอาเกล็ดความรู้ที่แบบว้าวว้าวน่าสนใจที่สุด เกี่ยวกับทั้งรูปร่างลักษณะแล้วก็พฤติกรรมแปลกๆ ที่ไม่เหมือนใครของมันนะคะ เริ่มภาพรวมกันก่อนนะคะ ยีราฟหนึ่งชื่อวิทยาศาสตร์ Giraffa carolinensis เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเคี้ยวเอื้อง สูงเด่นเลยขายาวคอยาว มีเขาสองเขาแล้วก็ลายที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลยนะคะ ถิ่นกำเนิดนี่ก็คือแอฟริกา ตัวผู้เนี่ยอื้อหือสูงได้ถึง ห้าจุดห้า เมตรเลย หนักก็เกือบเกือบตันนะคะ เกือบ เก้าร้อย โล ส่วนตัวเมียก็จะเล็กกว่าหน่อย แล้วที่เด่นมาก ๆ อีกอย่างก็คือเขาใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า ossicles อันนี้ทั้งสองเพศมีหมดเลย แล้วก็ไม่ผลัดเขาเหมือนกวางด้วย มีหนังมีขนปกคลุมตลอด
ใช่ครับ ลักษณะของ ossicone เนี่ยบอกอะไรได้เยอะเลยนะครับ ทั้งเพศทั้งอายุ อย่างถ้าเป็นยีราฟตัวเมีย หรือว่ายีราฟเด็กๆเนี่ย ปลายเขาจะมีขนสีดำเป็นพุ่มๆหน่อย แต่พอเป็นตัวผู้ที่โตเต็มวัยแล้ว ขนตรงนั้นมันจะหลุดไปครับ กลายเป็นเหมือนปุ่มกระดูกแข็งๆเรียบๆไปเลย อ๋อ แล้วตัวผู้ยังมีเอ่อก้อนแคลเซียมสะสมตรงหน้าผากด้วยนะครับทำให้กะโหลกมันจะดูนูนๆ หนาขึ้น หนักขึ้นด้วย อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเวลาที่มันเอ่อใช้คอสู้อะครับ
สู้กันด้วยเหรอคะ
ครับผมสู้กันดุเดือดเลย เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกัน แล้วก็เอ่อมีคนเชื่อว่าเขาเนี่ยอาจจะช่วยเรื่องปรับอุณหภูมิร่างกายด้วยนะ หรือที่เรียกว่า thermoregulator นะครับ
อ๋อ มีเส้นเลือดฝอยเยอะ ช่วยระบายความร้อนอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
น่าจะประมาณนั้นเลยครับ ช่วยพาความร้อนออกจากร่างกาย
โห แค่เรื่องเขาก็น่าทึ่งแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องที่แบบเป็น signature เลย คือความสูงเนี่ยค่ะ สูงขนาดนี้ระบบในร่างกายต่างๆ นี่คงต้องปรับตัวเยอะเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะหัวใจที่ต้องปั๊มเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองสูงๆอะค่ะ
ใช่เลยครับ อันนี้น่าทึ่งมากจริง ๆ ในทางชีววิทยา คือยีราฟแก้ปัญหานี้ด้วยหัวใจที่เอ่อใหญ่มาก ๆ ครับ หนักประมาณ สิบ กิโลกรัมได้เลย
สิบ กิโล
ครับ ต้องทำงานหนักมากเพื่อสร้างแรงดันเลือดที่สูงกว่าของมนุษย์เราประมาณ สาม เท่าเลยนะครับ
สามเท่า
ครับ เพื่อจะส่งเลือดให้พอไปถึงสมองซึ่งอยู่สูงขึ้นไปเกือบๆสองเมตรครึ่งเหนือหัวใจมันนะครับ
โห แรงดันสูงขนาดนั้นแล้ว แล้วตอนที่ยีราฟมันก้มหัวลงไปดื่มน้ำล่ะคะ เลือดมันไม่พุ่งเข้าสมองหมดหรอคะ แบบนั้นอันตรายแย่เลยสิคะ
นั่นแหละครับ เป็นอีกจุดที่น่าสนใจมาก ยีราฟมีกลไกพิเศษครับ เรียกว่า rete mirabile
เรเต้มิราบิเล่
ครับ มันเป็นเหมือนเครือข่ายหลอดเลือดฝอยที่ซับซ้อนอยู่ตรงแถวแถวฐานสมองนะครับทำหน้าที่คล้ายๆกับวาล์วคอยควบคุมแรงดัน คือมันช่วยป้องกันไม่ให้เลือดเอ่อไหลเข้าสมองมากหรือแรงเกินไปตอนที่มันก้มตัวลง ซึ่งจริงๆ ท่าก้มดื่มน้ำเนี่ยเป็นท่าที่มันเอ่อเปราะบางที่สุดแล้วนะครับ เสี่ยงโดนสัตว์นักล่าโจมตีง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มีหน้าล่ะตอนดื่มน้ำถึงต้องกางขาหน้ากว้างๆด้วยใช่ไหมคะ เพื่อลดระดับตัวลง แต่ก็ทำให้ดูไม่คล่องตัวเลยจริง
ใช่ครับ จังหวะนั้นแหละ สิงโตไฮยีน่าชอบเลย
ๆ นอกจากตอนดื่มน้ำแล้ว การกินของมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ได้ยินว่าลิ้นยาวมาก เกือบครึ่งเมตรเลย อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ ลิ้นยีราฟยาวประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรได้เลย
หู
แล้วไม่ใช่แค่ยาวนะครับ มันทั้งหนา ทั้งสาก แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆด้วย ทำให้มันใช้ลิ้นเนี่ยพันรอบกิ่งไม้ที่มีหนามแหลมๆ อย่างพวกใบอาคาเชีย แล้วก็รูดใบเข้าปากได้เลย โดยที่ไม่เจ็บ
สุดยอดเลยค่ะ ไม่เจ็บหรอคะเนี่ย หนามทั้งนั้น
ทนได้ครับ แล้วลิ้นมันก็เหมือนจะทนพิษบางอย่างในใบไม้ได้นิดหน่อยด้วยนะ แล้วก็ต้องกินเยอะมากนะครับ วันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว
กินเยอะขนาดนั้น แต่กลับได้ยินมาว่า นอนน้อยมากจริงไหมคะ แบบวันละไม่กี่นาทีถึงสองชั่วโมงเองเหรอคะ แถมส่วนใหญ่ยังนอนท่ายืน อีกมันแปลกมากๆเลยค่ะ
เป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดล้วนๆครับ คือการล้มตัวลงนอนนานๆเนี่ย มันจะทำให้ลุกขึ้นหนีศัตรูได้ช้ามากถ้ามีภัยมา เพราะฉะนั้นการยืนงีบหลับสั้นๆเนี่ยปลอดภัยกว่าเยอะครับ ส่วนพฤติกรรมอื่นๆก็เอ่อมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง แต่ก็เป็นฝูงแบบหลวมๆนะครับ ไม่ได้เหนียวแน่นมาก อาจจะมีปะปนกับสัตว์อื่นบ้างอย่างม้าลาย นกกระจอกเทศ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เวลาวิ่งนี่ก็จะดูเอ่อเก้งก้างนิดหน่อย เพราะว่าขาหน้ากับขาหลังข้างเดียวกัน มันจะก้าวไปพร้อมๆกันทำให้ตัวมันโยกเยกโยก คอก็แกว่งไปมา
นึกภาพออกเลยค่ะ คงดูตลกตลกแต่ก็น่ารักดีนะคะ
ครับ แต่ถึงจะดูเก้งก้างแบบนั้น ถ้าต้องป้องกันตัวขึ้นมา ลูกเตะจากขาหลังของมันนี่อื้อหือทรงพลังมากนะครับ พอที่จะทำให้นักล่าอย่างสิงโตเนี่ยบาดเจ็บหนักหรือตายได้เลย
โห ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย แล้วแล้วคอยาวๆของมันล่ะคะ นอกจากจะเอาไว้กินใบไม้สูงๆที่สัตว์อื่นกินไม่ถึงแล้วเนี่ย มันมีหน้าที่อื่นอีกไหมคะ เหมือนเมื่อกี้คุณบอกว่ามันใช้คอต่อสู้กันด้วย
ใช่ครับ อันนั้นเป็นบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย คอของยีราฟเนี่ยไม่ได้มีแค่กระดูกนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงมากๆเลย ตัวผู้เนี่ยจะใช้คอเป็นอาวุธครับ ใช้ในการต่อสู้ที่เรียกว่า necking อะครับ คือมันจะเหวี่ยงคอยาวๆเนี่ยฟาดใส่กันเลยแรงมากนะครับ ปาบปาบเลยเพื่อเอ่อตัดสินลำดับชั้นในฝูง แล้วก็แย่งชิงสิทธิ์ผสมพันธุ์กับตัวเมีย
โหดเหมือนกันนะคะเนี่ย นึกว่าคอยาวๆจะมีไว้สวยๆอย่างเดียว
ไม่เลยครับ ใช้สู้กันจริงจัง แล้วก็เอ่อนอกจากใช้สู้กันแล้วเนี่ย การใช้คอถูไถกันเบาๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกี้ยวพาราสีด้วยครับผม
อ๋อ มีโหมดอ่อนโยนด้วย
<laughs> หัวเราะเบาๆ
ครับ หัวเราะเบาๆ โห ยิ่งฟังก็ยิ่งทึ่งในความสามารถในการปรับตัวของยีราฟจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่หัวใจที่ต้องทำงานหนักมาก ระบบเลือดที่แบบซับซ้อนสุดๆ ลิ้นที่ทนหนามได้ คอออซิโคนที่มีประโยชน์หลายอย่างไปจนถึงการใช้คอในพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนมากๆ
ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือผลจากการปรับตัวเป็นล้านล้านๆปี เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่เอ่อค่อนข้างจะโหดร้าย แล้วก็มีเอกลักษณ์มาก ๆ ของทวีปแอฟริกานะครับ ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า นอกจากปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันอาจจะมีแรงกดดันทางวิวัฒนาการอื่น ๆ อีกไหม ในสภาพแวดล้อมของแอฟริกาที่อาจจะมีส่วนร่วมกัน หล่อหลอมให้ยีราฟกลายมาเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างหน้าตา แล้วก็พฤติกรรมที่น่าอัศจรรย์อย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้
ขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่รับชมคลิปของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม